สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีทุกคนเลย นี่MEUNDERE FanToไงจะใครล่ะ จำพี่มิ้นได้อยู่ใช่ไหมคะ หรือว่าลืมกันไปแล้ว <laughs> แต่ถ้าจะลืมก็ไม่แปลกอะเนาะ เพราะว่าห่างหายจากการทำคอนเทนต์นารูโตะโบรูโตะไปนานเกือบปีเลยแน่ อื้อหือ นานเวอร์ค่ะ ที่ห่างหายกันไปก็ไม่ได้ล้มหายตายจากหรือเจ็บป่วยอะไรนะคะ แต่เป็นเพราะว่ามีภารกิจและงานอย่างอื่นให้ทำ อีกทั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่มิ้นเรียกได้ว่าไม่ได้ตามอ่านตามดูมังงะโบรูโตะสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือดองเอาไว้นานมาก ดองไว้หลายเดือนเลยล่ะ ก็ต้องยอมรับอะเนาะว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนื้อหาของโบรูโตะทั้งมังงะแล้วก็อนิเมะค่อนข้างจะมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ เพราะงั้นก็เลยจะขอดองเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวพูดไปแล้วโป๊ะนะคะ <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพี่มิ้นดองเอาไว้เยอะมาก เรายังตามอ่านไล่ทันปัจจุบันไม่ไม่ถึงเลยนะคะ ก็อาจจะขอดองเอาไว้ก่อน เพราะต้องใช้เวลาสักพักในการที่จะตามเก็บตามดูตามศึกษาประเด็นอะไรต่างๆมากมาย เพื่อที่จะเอามาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูสนุกๆกัน เอาล่ะ พี่ลี้พี่ไลมาตั้งนานนะคะ หายไปนานแรมปีก็เหมือนไปเกิดใหม่ มันก็อาจจะเขินๆหน่อยเนาะว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จะพาไปตะลอนทัวร์เที่ยวชมสถานที่ต่างๆในโลกนินจานารูโตะก็ยังแพ็คกระเป๋าไม่พร้อม งั้นวันนี้พี่มิ้นเลยถือโอกาสพาทุกคนไปทำความรู้จักกับไอเทมลับที่ทุกคนจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะว่าเจ้าสิ่งนี้เป็นหนึ่งในสิ่งของสำคัญที่เรามักจะเห็นยอดนินจาฮาตาเคะคาคาชินำติดตัวไปไหนมาไหนกับเขาด้วยเสมอ สำหรับคาคาชิ เจ้าสิ่งนี้เปรียบเสมือนกับหนังสือมงคลชีวิตร้อยแปดประการของเขาก็ว่าได้นะคะ เป็นเสมือนคัมภีร์ลับที่ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้สงบบ้าง ไม่สงบบ้าง และสำหรับชายชาตรีในโลกนินจานารูโตะ เจ้าสิ่งนี้กล่าวได้ว่าเป็นเสมือนคัมภีร์พระไตรปิฎกที่ทรงคุณค่า ทรงอานุภาพถึงขั้นที่ว่าสามารถยุติสงครามความขัดแย้งระหว่างแคว้นใดแคว้นหนึ่งได้เลยนะคะ เป็นดั่งตำราพิชัยสงครามที่ผู้ชายแมนๆซึ่งโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว มักจะเคยได้เปิดอ่าน หรือเห็นผ่านตากันมาแล้วแทบจะทุกคน <laughs> อันที่จริงก็ไม่ต้องเกริ่นสักขนาดนี้นะคะ เพราะดูจากหน้าปกหรือชื่อคลิป ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าพี่มิ้นจะพูดถึงเรื่องอะไร แน่นอนว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากหนังสือในตำนานอย่างนิยายชุดอะจื๋ยในเวอร์ชั่นต่างๆ ที่เป็นผลงานการประพันธ์ของปรมาจารย์สายหื่นอย่างท่านจิริยะแห่งสามนินจาแห่งโคโนฮะนั่นเอง ย้อนไปในสมัยอดีตที่จิริยะยังเป็นหนุ่มๆ หลังจากที่เขาได้ทราบคำทำนายจากปู่เซียนกบยักษ์ เขาก็เริ่มออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อสะสมประสบการณ์ รวมไปถึงรวบรวมข้อมูลในการเขียนนิยาย ซึ่งนวนิยายเล่มแรกที่จิริยะเขียนจบก็มีชื่อว่า เรื่องราวของนินจาหาญกล้า หรือเรื่องราวของนินจาผู้กล้านะคะ โดยมีตัวเอกของเรื่องชื่อว่านารูโตะ เนื้อหาก็จะเป็นประมาณว่านารูโตะที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้ เป็นนินจาหนุ่มที่มีความคิดความอ่านและความปรารถนาในการที่จะยุติวัฏจักรแห่งการทำสงคราม ความเกลียดชังและการแก้แค้นของเหล่านินจา เพื่อที่จะให้โลกนี้มีความสงบสุขขึ้น ซึ่งตัวละครที่เป็นพระเอกในนิยายของจิริยะเขียนขึ้นมาโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากนางาโตะที่เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของจิริยะนั่นเองนะคะ เพราะในตอนนั้นจิริยะเชื่อมั่นว่าพลังของนางาโตะจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปสู่สันติภาพที่แท้จริงได้ในอนาคต แต่ด้วยความที่เนื้อหาในนิยายเล่มแรกเน้นหนักไปทางสงครามการต่อสู้ การเมืองและปรัชญาที่มีความดราม่ามากเกินไป ยอดขายของนิยายเรื่องนี้ก็คือแป๊กแบบสุดๆชนิดที่ว่าไม่มีใครขอลายเซ็นนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อมินาโตะที่เป็นลูกศิษย์ของจิริยะ ได้อ่านนวนิยายที่อาจารย์ของเขาเป็นคนเขียนก็ถึงกับเอ่ยปากชมและชอบตัวละครที่เป็นพระเอกเรื่องนี้มาก จนถึงขั้นขอยืมชื่อนารูโตะที่เป็นพระเอกของเรื่องมาตั้งเป็นชื่อของลูกชายของเขาที่กำลังจะลืมตามาดูโลก อย่างไรก็ตามด้วยผลพวงของการเขียนนวนิยายเล่มแรกที่ไม่ปังเท่าที่ควร จิริยะก็เลยเบนเข็มเปลี่ยนมาเขียนหนังสือในแนวที่ตัวเองถนัดที่สุดนั่นก็คือหนังสือในหมวดที่ไม่อนุญาตให้เด็กอ่าน โดยเนื้อหาต่างๆก็กลั่นกรองและร้อยเรียงมาจากประสบการณ์ตรง ทั้งประสบการณ์ในการตามจีบซึนาเดะ ทั้งประสบการณ์ของการตระเวนถ้ำมองและคอยหลีสาวไปทั่วราชอาณาจักร หนังสือหรือนิยายชุดอาจือในเวอร์ชั่นฉบับภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าอิชะอิชะที่หมายถึงการแสดงความรักในรูปแบบของผู้ใหญ่โดยใช้ร่างกายเป็นสื่อ ประมาณว่าผู้หญิงผู้ชายหรือคู่รักเกี้ยวพาราสีทำตัวสวีทหวานนัวเนียจูจีดูดีสวีวีวีกอดจูบรูปคลำอะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นหนังสืออาจือของท่านจิริยะจึงเป็นหนังสือเรทผู้ใหญ่ที่เด็กๆอ่านไม่ได้เด็ดขาดนิยายอาจือของท่านจิริยะเป็นหนังสือนิยายซีรีส์ที่มีหลายชุดหลายภาคหลายเล่ม โดยแต่ละเล่มแต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างกันไป ซึ่งเล่มแรกที่เปิดตัวก็คืออิชะอิชะพาราไดซ์นะคะ ในเวอร์ชั่นภาษาไทยจะใช้ชื่อว่าอาจือสวรรค์รำไร เป็นหนังสือปกสีส้มที่มีภาพของชายหญิงวิ่งไล่จับกันอย่างน่าชื่นตาบาน ส่วนสีปกที่ใช้เป็นสีส้มก็เป็นสีที่สื่อถึงความกระตือรือร้น เบิกบานรื่นเริงและมีความละเอียดอ่อนในความสัมพันธ์อะไรทำนองนี้ค่ะ หลังจากอาจือสวรรค์รำไรซึ่งเป็นซีรีส์อาจือชุดแรกเปิดตัววางแผงไปก็เรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกดังระเบิดระเบ้อเลยล่ะค่ะ ยอดขายถล่มทลายมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งเราก็มักจะเห็นคาคาชิหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านบ่อยๆ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าอาจือสวรรค์รำไรเล่มปกส้มมีทั้งหมดสามเล่มค่ะ นั่นก็คือเล่มแรกเล่มกลางและก็เล่มจบ ส่วนเนื้อหาในอาจือสวรรค์รำไรทั้งหมดสามเล่มก็จะมีความเป็นโรแมนติกกุ๊กกิ๊กนะคะของพระเอกนางเอก ซึ่งในช่วงต้นเรื่องก็จะเป็นเรื่องของการตกหลุมรัก จากนั้นก็จะเริ่มออกเดทรวมไปถึงพัฒนาการความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น พอความสัมพันธ์เริ่มแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ก็เริ่มที่จะเปิดใจและแสดงความรักในแบบผู้ใหญ่มากขึ้น ซึ่งในเล่มก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กฉากเลิฟซีนให้เห็นบ้างประปรายอะไรทำนองนี้นะคะหนังสือนวนิยายชุดอาจือสวรรค์รำไร ซึ่งเป็นหนังสือชุดแรกของจิริยะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในโลกนินจา ซึ่งเหมาะแก่การที่จะเอาไปแนะนำให้คนที่ไม่ค่อยประสีประสาในเรื่องของความรักหรือการสานสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงได้ศึกษาได้อ่านทำความเข้าใจในช่วงเริ่มต้น อย่างเช่นในเนื้อหาของภาคกาอาระฮิเดน ที่แม้ว่ากาอาระซึ่งโตเป็นหนุ่มแล้วจะเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆแต่เขาเป็นคนที่ไร้เดียงสาในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ค่อยประสีประสาเรื่องรักๆใคร่ๆกับผู้หญิงสักเท่าไหร่ ก็เลยถูกผู้หวังดีแนะนำให้ลองอ่านหนังสือนวนิยายอาจือสวรรค์รำไรของท่านจิริยะเพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ แต่เฮ้อ ด้วยความที่ท่านการะใส่ซื่อเกินไป ไร้ซื่อมนทินมัวหมองนะคะ พอถูกคนแนะนำให้อ่านหนังสืออาจือสวรรค์รำไรที่มีแต่มุกจีบหญิงมุกเกี่ยวพาราสีหญิงทำอะไรประเจิดประเจ้อในแบบที่ท่านการะก็ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ อ่านแล้วก็งง อ่านแล้วก็ทำให้สับสนมากยิ่งขึ้น อ่านแล้วก็ไม่ได้ความรู้ไม่ได้รู้แจ้งเห็นจริงอะไรเลย ก็เลยขอละไว้ในฐานที่เข้าใจก็แล้วกันนะคะ ไม่เปิดอ่านอีกละ แต่แฟนตัวยงของหนังสือเล่มนี้ที่ใช้นามแฝงว่านายคอนามสกุลฮอ ซึ่งก็เป็นคนที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะคะว่าเป็นใคร เขาได้ให้สัมภาษณ์ลงในบทความโปรโมทนวนิยายอาจือของท่านเจริยะในหนังสือ Data Book เล่มก่อนๆเอาไว้ดังนี้นะคะ เรื่องความรัก ความโรแมนติก การอกหัก สิ่งสำคัญเหล่านี้ผมลืมมันไปแล้วตั้งแต่ผมโตขึ้น แต่ความรู้สึกเหล่านั้นมันได้หวนกลับมาผมอีกครั้ง หลังจากที่ผมได้อ่านฉากที่พระเอกนางเอกกอดกันด้วยความรู้สึกอบอุ่นที่น่าหลงไหล จนทำเอาผมเนี่ย <laughs> หน้าแดงไปหมดเลย ถึงขั้นต้องหยิบเอามาอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างไรก็ตามด้วยความที่เปิดตัวมาแล้วปังมาก ตาสมาก ยอดขายถล่มทลายมากๆ เป็นเหตุให้นวนิยายอาจีสวรรค์รำไรของท่านเจริยะ ถูกคนซื้อลิขสิทธิ์เอาไปดัดแปลงทำเป็นภาพยนตร์ฉบับคนแสดง โดยมีเนื้อหาเป็นแนวโรแมนติกดราม่า ซึ่งใน นารูโตะ The Movie ภาคศึกชิงเจ้าหญิงหิมะ ในช่วงท้ายๆของเรื่องได้มีการบอกใบ้เป็นนัยๆว่านักแสดงหญิงที่มารับบทเป็นนางเอกของอาจีสวรรค์รำไรในเวอร์ชั่นภาพยนตร์นั้น เธอคนนั้นก็คือฟูจิคาเซะยูกิเอะนางเอกขวัญใจใครหลายคนในโลกนินจา ที่ตัวตนที่แท้จริงของเธอก็คือคาซาฮานะโคยุกิ ซึ่งเป็นท่านหญิงทายาทเพียงหนึ่งเดียวของอดีตไดเมียวแห่งแคว้นยูคิ ที่พวกนารูโตะได้เคยให้ความช่วยเหลือนั่นเอง แน่นอนว่าสำหรับคนที่เป็นติ่งหนังสือเล่มนี้ และเป็นแฟนหนังเรื่องนี้อย่างคาคาชิ เมื่อมีโอกาสได้ไปเยือนสถานที่ที่เคยใช้ถ่ายทำภาพยนตร์อาจือสวรรค์รำไร ซึ่งอยู่ที่เมืองแห่งหนึ่งในแคว้นไฟใกล้เคียงกับแคว้นน้ำร้อนนะคะ เขาก็ไม่ลืมที่จะแชร์เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ แม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นกูรูที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอาจือสวรรค์รำไรแต่เมื่อถูกเด็กถามว่าในหนังและนวนิยายอาจือสวรรค์รำไรมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เขาก็เกิดความละอายใจจนไม่กล้าเล่าให้เด็กฟังอยู่ดี หลังจากที่หนังสืออาจือภาคสวรรค์รำไรได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ไม่นานหลังจากนั้น จิริยะนักเขียนคนดังก็ได้ออกหนังสืออาจือภาคใหม่ให้แฟนๆได้ติดตามกันโดยในภาคที่สองนี้ใช้ชื่อว่าอิชะอิชะไวโอเลนซ์เป็นนิยายอาจือที่มีการแสดงออกความรักในมุมมองที่ร้อนแรง รุนแรง และดุดันมากขึ้น เป็นความรักความหวานที่ค่อนข้างรุนแรงเผ็ดร้อน ส่วนภาพหน้าปกของนิยายเรื่องนี้เป็นภาพผู้หญิงที่กำลังโกรธและใช้กำลังทำร้ายผู้ชายที่จะเอาดอกไม้มาให้เธอนะคะ ส่วนสีปกของนิยายเล่มนี้เป็นสีแดง โดยเป็นสีที่สื่อถึงความรัก ความรุนแรง และความร้อนแรงที่อันตราย ทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนหนังสืออีกคนหนึ่งที่สวมแว่นตาและใช้นามแฝงว่าคุณเอกันบ้างนะคะ ซึ่งคุณเอคนนี้ก็ได้เป็นหนึ่งในแฟนหนังสือที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ลงในคอลัมน์โปรโมทนวนิยายของท่านจิริยะนะคะ คุณเอเผยว่า ผมไม่เคยอ่านงานเขียนเรื่องใดที่ล้ำลึกขนาดนี้มาก่อน เล่มก่อนว่าสะเทือนอารมณ์แล้ว เล่มนี้ยิ่งร้อนแรงหนักแน่นน่าทึ่งมาก โดนใจผมสุดๆเลยครับและด้วยกระแสตอบรับรวมไปถึงความนิยมที่ล้นหลาม ทำให้หนังสืออิชะอิชะไวโอเลนได้ถูกซื้อลิขสิทธิ์เอาไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ด้วยเช่นกัน หลังจากที่ปล่อยหนังสืออิชะอิชะไวโอเลนซึ่งเป็นความรักที่รุนแรงมาให้แฟนๆได้อ่านกันแล้ว จิริยะเซนเซก็เคยได้ให้สัมภาษณ์ลงในคอลัมน์โปรโมทนวนิยายของเขาว่า ณ เวลานั้นเขากำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อเตรียมที่จะเขียนอาจือภาคใหม่ ซึ่งเป็นภาคที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสา โดยจะใช้ชื่อว่าอิชะอิชะอินโนเซนต์ ส่วนหนังสืออาจือในภาคที่สี่เป็นเล่มที่เขียนในระหว่างที่เดินทางไปฝึกฝนวิชากับนารูโตะนะคะ โดยใช้เวลาเขียนสามปีใช้ชื่อว่าอิชะอิชะแท็กติกหรืออาจือแท็กติกที่ซึ่งอัดแน่นไปด้วยความรู้และกลยุทธ์ในการพิชิตใจสาว ที่คาคาชิซึ่งเป็นแฟนคลับตัวยงของนวนิยายเซตนี้ได้ให้คำนิยามว่าหนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนกับเป็นพจนานุกรมที่เต็มไปด้วยกลเม็ดเคล็ดลับที่เอาไว้ใช้สำหรับการพิชิตใจหญิงนะคะ ถึงขั้นที่ว่าเคยแนะนำข้อมูลในหนังสือเล่มนี้ให้กับซาสึเกะอดีตลูกศิษย์ที่เข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง และไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของซาราดะที่เป็นลูกสาวของเขาสักเท่าไหร่ ก็คือไปยุยงส่งเสริมแนะนำให้ซาสึเกะใช้ข้อมูลในหนังสือเล่มนี้ผูกสัมพันธ์กับลูกสาวของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกซาราดะว่ายายหนูถั่วน้อยที่น่ารักของพ่อ ซึ่งซาราดะที่ไม่ get ก็เลยพานเข้าใจว่าพ่อจำชื่อตัวเองไม่ได้ แถมพ่อยังมาใช้มุกถอดเสื้อคลุมคลุมตัวลูกสาวอีก ซึ่งปกติแล้วกลยุทธ์นี้จะใช้ในการจีบสาวนะคะ แบบว่าอากาศหนาวแล้วถอดเสื้อคลุมให้เธออะไรแบบนี้ แต่ซาสึเกะมันซื่อไงก็เลยเอาเสื้อคลุมของตัวเองถอดมาคลุมลูกสาว ก็เลยโดนลูกสาวเคืองหนักเข้าไปอีกนะคะ ที่พ่อทำตัวแปลกๆ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าด้วยเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนานหลังจากที่หนังสือเล่มนี้ออกวางแผงทำให้กลยุทธ์ในหนังสืออาจือแท็กติกนั้นอาจจะใช้ไม่ได้ผลกับคนรุ่นใหม่นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ข้อมูลที่อยู่ในหนังสืออาจือแท็กติกนั้นเป็นกลยุทธ์ที่เอาไว้ใช้สำหรับจีบสาวเท่านั้น ไม่เหมาะที่จะเอามาใช้จีบลูกสาวตัวเองนะคะ เพราะงั้นซาสึเกะถือว่าทำพลาดมากนะคะ ที่หลงเชื่อคำยุยงของคาคาชิ หลายคนก็คงจะจำกันได้นะคะ ว่าหลังจากที่จิริยะตายจากการต่อสู้กับเพนวิธีต่างๆ เขาได้ทิ้งคำใบ้เกี่ยวกับตัวตนของเพนไว้ที่หลังของปู่เซียนกบฟุคาซาคุซึ่งเป็นตัวเลข สามสิบเอ็ด แปด หนึ่งร้อยหก เจ็ด สองร้อยเจ็ด และ สิบห้า ตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขหน้าที่อยู่ในหนังสืออาจือแท็กติก โดยในตอนแรกที่ทุกคนเห็นภาพถ่ายบนหลังของปู่เซียนกบ หลายคนเข้าใจว่าตัวหนังสือที่อยู่ก่อนหน้าเลข สามสิบเอ็ด เป็นเลข เก้า นะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวเลข เก้า แต่เป็นตัวอักษรคาตาคานะตัวทะที่จิริยะเขียนจนติดเป็นนิสัยและมีเพียงแค่นารูโตะเท่านั้นที่มองออก เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันจิริยะให้นารูโตะช่วยอ่านต้นฉบับนิยายที่เขาเขียนด้วยลายมือของตัวเองทำให้นารูโตะคุ้นเคยกับลายมือเขียนของอาจารย์จิริยะของเขาเป็นอย่างดีนั่นเอง ซึ่งประโยคแรกบนหน้าคำใบ้ที่ระบุมาในหนังสืออาจือแท็กติกที่คาคาชิอ่านให้ฟังก็จะมีดังนี้ค่ะ หน้าที่ สามสิบเอ็ด ตัวรักเขาจริงๆหรอ หน้าที่ แปด จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการแลกเปลี่ยนของกันนั่นแหละ หน้าที่ หนึ่งร้อยหก นั้นน่ะใบไม้เกะกะจังเลยนะ แหมแต่เองนี่แหละก็ หน้าที่ เจ็ด ไม่คิดเลยว่าของแต่เองจะใหญ่เบิ้มขนาดนี้ หน้าที่ สองร้อยเจ็ด มีทางด้วยเหรอ เขารับไม่ไหวหรอก และหน้าที่ สิบห้า อยู่บนเก้าอี้ที่ส่งเสียงดังเอียดเอียดอาดอาด <laughs> เมื่อเอาคำแรกของแต่ละประโยคแต่ละหน้ามารวมกันแล้วก็จะได้คำว่า ตัวจริงนั้นไม่มีอยู่ เป็นคำใบ้ที่จิระยะตั้งใจบอกว่าในบรรดาเพนที่เขาต่อสู้ด้วยนั้นไม่มีตัวจริงอยู่นั่นเองนอกจากนี้ในฉบับมังงะเราก็จะได้มีโอกาสเห็นเนื้อหาในหน้าหนังสือของอาจือแท็กติกหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ที่มีใจความคร่าวๆว่า ตัวรักเขาจริงๆหรอ ถ้างั้นเขาอยากได้หลักฐานยืนยันได้ปะ รอให้มืดก่อน เอ้า เข้ามาในห้องของเขาเร็วเข้า ทีเดียวนะ ฉันยอมทำทุกอย่าง ฮอร์โมนของเธอมันช่าง ชั่วโมงเดียวก็คงไม่มีใคร <laughs> แม้ว่าในเนื้อหารูปประโยคการบรรยายและถ้อยคำสนทนาจะไม่ค่อยประติดประต่อกันนักนะคะ แต่เชื่อว่าทุกคนก็คงจะเดาได้ไม่ยากว่าตัวละครในฉากนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ <laughs> แต่ก็นั่นนะคะจากประโยคสั้นๆในหน้าหนังสือมันก็จะค่อนข้างวาบหวามหน่อยนะคะ ไม่กล้าที่จะอ่านออกเสียงดังๆให้ใครฟัง เพราะไม่งั้นทั้งคนอ่านและคนได้ฟังก็อาจจะขิดเพราะความรู้สึกกระดากอายเหมือนเช่นที่คาคาชิและชิกามารุเคยเผชิญมาก่อนแล้วนั่นเอง
แม้ว่าจะเป็นอาจารย์ที่ชอบไถตังลูกศิษย์อยู่บ่อยๆ แต่เพราะเป็นนักเขียนชื่อดังที่ปังทั้งยอดขายและรายได้จากค่าลิขสิทธิ์จึงทำให้จิริยะเป็นหนึ่งในนินจาที่รวยมากนะคะ ซึ่งนารูโตะตอนที่เห็นตัวเลขในบัญชีธนาคารของจิริยะก็ถึงกับอึ้ง เพราะว่ามีเลขศูนย์เยอะมากเลยค่ะ
นอกจากนวนิยายอาจือสี่ภาคข้างต้นที่พี่มิ้นแนะนำให้ทุกคนได้ทราบไปแล้วนะคะ ในการ์ตูนนารูโตะหรือภาคโบรูโตะยังมีการกล่าวถึงหนังสืออาจือในเวอร์ชั่นต่างๆ ในซีรีส์ต่างๆ แล้วก็ในหัวข้อต่างๆ ที่เป็นผลงานการเขียนของอาจารย์จิริยะเผยออกมาให้เราได้เห็นกันวับๆแวมๆอยู่บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรื่อง เอโรเอโร Paradise ที่คาคาชิถือตอนขึ้นปกมังงะนารูโตะตอนที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือจะเป็นในส่วนของอนิเมะแล้วก็มังงะฉบับ เอส ดี ที่มีการกล่าวถึงหนังสืออาจือในชุดต่างๆอยู่เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นอาจือริมสระ ซึ่งเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาว่าหวามที่เปิดเผยถึงกลเม็ดเคล็ดลับในการ ทำกิจกรรมรื่นรมในพื้นที่ของสระน้ำเป็นต้นนะคะแถมท้ายด้วยภาพที่ปรากฏอยู่ในเนื้อหาฉบับมังงะ เอส ดี นะคะ มันก็เป็นมุกฮาๆที่ล้อเลียนกันนะคะ โดยเป็นฉากที่คาคาชิเปิดเผยความจริงกับเนจิว่าที่เขาต้องสวมหน้ากากไว้ตลอดก็เป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าต้องการปกปิดเลือดกำเดาที่ไหลออกมาเวลาเขาอ่านหนังสือประเภทนี้เท่านั้นเอง <laughs> เอาละค่ะสำหรับข้อมูลนวนิยายอาจือที่เป็นผลงานการเขียนของอาจารย์จิริยะก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกับเนื้อหาที่พี่มิ้นนำมาเสนอกันนะจ๊ะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากบอกทุกคนด้วยว่าMEUNDERE FanToกลับมาแล้วจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ